อ่าสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะหลังจากรัฐบาลไทยออกสามตัวบนก็คือหกแปดเจ็ดล่างสามหกด้วยพี่น้องเด้อ เนาะอ่าใครได้โชคได้หมานบ้างเนาะที่สำคัญปู่ห้วยจางพี่น้องงวดที่ผ่านมา อ่ะเจ็ดแปดครับเจ็ดแปดแปดเจ็ดพี่น้องเห็นไหม กับแก่ห้องเลขบังเอิญพี่น้องเลขบังเอิญเลขตุ๊กแกร้องเจ็ดแปดเจ็ดแปดพี่น้อง เนาะเม็ดเดียว เนาะคือกันเมื่อบ้านครับ เนาะพี่น้องเนาะเอาเมื่อคืนนี้ได้ยินข่าวว่าฝันตองวันแล้วพี่น้อง ฝันเห็นศพเต็มเพิ่นว่าเห็นโลงศพพี่น้องเนาะอาจจะเป็นตัวใดสามตัวที่แตกบ้างวันนี้พี่น้องรอติดตามไปพร้อมกันครับ
สาธุ
อ่า
เจริญพร มหาเฮง
ครับผม
แล้วก็ เอฟ ซี มหาเฮง
อ่า
ทุกคน
<laughs> อ่า
มื้อนี้ก็พ้อกันไหมพ้อกันอีก
พอกันไหม อืม
ต้นงวด
ต้นงวดเลย
ต่องวดต่องวดเนาะ
ถือว่าต้นงวดเลยเนาะปูเนาะ
เออต่องวด
ต่องวดเลยครับผม
ต่องวด งวดที่แล้วก็ ก็ถือว่าแม่น
โอ้ เต็มเต็มเลย
ก็คันจะว่า กับจี้ห้องอะไร
อ่า
ตัวหลักๆนะ
อ่าตุ๊กแกร้องเนาะ
แต่ว่าตรงนั้นมันพอมี ตรงที่มันร่องมันมีมีองค์พญานาค
โอ้
อ่าอยู่หั่น
อื
อยู่อยู่อยู่โฮมโพน่ะ
ม ครับผม
มีองค์พญานาคเป็นปั้น
อ่า
องค์พญานาคไว้ พญาไอ้พระนาคปกน่ะ
ครับผม
มีองค์พระพุทธรูปมีพระนาคปก
อ
องค์พญานาคห้าเศียร
ื ม อืม
เลยคิดว่า ข้าว่ากับเจ้น่ะบ่ห้องออกมาสัตว์ปานนี้ดอก
อ่า
เพิ่นจะอาจจะ แฝงเนาะ
อ่าครับผมอาจจะมีอะไรสักอย่างเต
ผู้ผู้พญานาคเพิ่นอาจจะแฝงแฝงให้เสียงเป็นออกเป็นเสียงกับให้กับเจ้ห้องให้
อื ม อืม
ห้องเป็นตัวแทนหรือว่าเพิ่นจะออกมาในรูปแบบสัตว์คือกันเนาะ
ครับ
ออก ก็เอะใจเพราะว่า ตอนบนห้องน่ะขนลุกย่ำๆเลยเด้
อืม
ตอน ตอนที่ห้องเจ็ดแปด
อืม
เจ็ดแปด เจ็ดแปด แปด
อืม
เจ็ดแปด เอาคือห้องดูแท้เจ็ดแปดที่บ่แม่นตัวนี้บ่ซั่นน่ะ
โอ
ก็เลย้ว่าไปนะ
ครับผม
ฟังอีกรอบสองก็ว่าคือเก่า
อืม
ทำนองเก่า
ครับ
มันห้องอยู่สามครั้ง ก็หยุดไป ก็เท่านั้นล่ะเมื่อ จนฮอดห้าทุ่มหกทุ่มเลิกจาก สวดมนต์บนสวดมนต์เนาะ
ครับ
เพิ่นสวดพุทธาภิเษกเป็นนาง นำพิธีนะเพิ่น นางเป็นนางปลูกถังไอ้ไหน้ำมนต์ให้เพิ่น
โอ้
ผู้อื่นเพิ่นก็บ่สนใจดอกมีแต่ปู่ล่ะได้ยินน่ะ
เผลอๆได้ยินผู้เดียวกับว่าจัก
ก็บ่รู้แต่ว่าเพิ่นน่ะบ่มีผู้ใดเอ่ยขึ้นมา
อ่า
บัดนี้ผู้มาถามผู้มาถามปู่บัดลงธรรมาสน์ไปแล้ว
อ่ะ
ตัวใดปู่ตัวใด ปู่ได้เลขบ่นี่
เออ
ปู่เลยว่าว้ายบ่ได้แล้วซั่นดอกเพิ่นในไหน้ำมนต์ก็บ่มีซั่นดอก
เออ ครับ
ก็บ่ได้บอกเพิ่นในเลขตัวนี้มาบอกอยู่ในช่อง YouTube นี่แหละ
อ่าอ่าเพิ่งมาบอกในช่องที่
เออมาบอก บอกแล้วก็ ก็แม่นก็ก็มั่นใจอยู่
ครับ
ปู่น่ะมั่นใจอยู่เด้เลขตัวนี้
อืม
ที่ว่ากับเจ้ห้องปู่มั่นใจ
อืม
แต่ว่าเลขของปู่ปฏินาโคนี่ก็
ครับ
จะต้อง ต้องขออภัยก่อน เพราะว่าของเพิ่นบ่เข้า
อ่า
มีแต่หกมันเป็นสี่เนาะ
อ่า ครับผม
เพิ่นให้หกสี่มันออกสามหกมันมีหก
อ่าแต้มเดียว
เต็มเดียวเต็มเดียวโดดลงมันมาออกเลขตัวเก่า
อ่า
หกสามแล้วมาสามหก
อ่าออกแต้มเดียวพี่น้องเสียดาย
แม่ แล้วเอาไหม เอาไหมของปู่ปฏินาโคนี่ที่ให้เพิ่นปล่อยวันที่สิบเอ็ด
โอ้มืองานเลย
มืองานบวงสรวงให้เพิ่น
อ่า
สิบเอ็ดเมษา
เอาสิบเอ็ดเมษายนพี่น้อง
เอ่อเพื่อที่จะไปรุ่นโชคเสี่ยงโชควันที่สิบหกเมษา
ครับผมคืองวดสีมานี่ล่ะพี่น้อง
แมน แต่ว่าก็มื้อนี้สิให้
หือ
มื้อนี้สิให้ ปฐมฤกษ์ไว้ก่อน
เออ ต่อ
เป็นเลขฝัน
อ่าเลขนิมิตเลขฝัน
เลขนี้มีเลขฝัน
ต่องวดเนาะปูเนาะ
ตองงวดเมื่อคืนนี่แหละฝันเมื่อคืนนี่
อืม
ฝันเมื่อคืนนี่ก็ชัดเจนอยู่ เป็น เป็นปัญหาดอก
อืม
แต่ว่าอาจจะตีง่ายๆนึง
อ่ะ
ตีเป็นโต้หรือตีง่ายๆฝันว่า
โอ้
ปูได้ปูได้ไป สถานที่ที่เขาเจ้าเลี้ยงโลงศพไว้
อ่ะ
โลงศพนี่ตั้งอยู่เลี้ยงหลายโอ้ยเป็นเสียบ
เก็บศพโดยเฉพาะ
เก็บศพมาใส่โลงโดยเฉพาะ
ครับผม
ผู้เก็บก็เก็บมาเรียบร้อยแล้ว เอามาใส่โลงไว้แล้วศพนะ
อ่ะ ก็คือเมียนเรียบร้อยแล้ว
เมียนเรียบร้อยแล้ว ปันทุบปิดไว้ก็มี
ครับ
ปิดไว้แล้วนะลายศพอยู่ลายลายกระโลงอยู่
น่ะ
ลายกระโลงอยู่เป็นบ่หลายสิบ สิบว่าถึงอยู่บ่ยี่สิบสามสิบ
อืม
ถ้าเหลียวไปได้นี่มองไปเบิ้งไปนี่
เลี้ยงแถวกันเลย
เลี้ยงแถวกันเลยโอ้ขึ้นหลายแล้วจังใดซั่น เก็บบ่ท่อนกันว่าซั่นเพิ่นว่าศพตายพร้อมกันว่าซั่นเด้
อืม โอ้
ตายพร้อมกันเก็บบ่ท่อนกันเพิ่นก็ใส่โลงไว้
ครับ อ่า
มีศพมีผู้หนึ่ง เขาว่าตายแล้วผัดนอนอยู่ในโลงเพิ่นลุกขึ้นมา
โอ้
ผู้ชายศพผู้ชายไว้ พันละเท่ากันได้ดอก
ครับ
แต่ว่าก็ถึง เขาว่าบ่แม่นนุ่ม บ่แม่นนุ่มหังบ่แม่นถึงกับเฒ่า
อ่า
ไว้ไว้ท้องนี่แหละ
ไว้กลางคน
ประมาณห้าสิบกว่า
ไว้ไว้ทำงานไว้โอ
ไว้ทำงานอ้ยู่เนี่ยห้าสิบกว่านี่แหละ ลุกขึ้นมาจากโลงได้ไหมนะ
โอ้
ก็เลยว่าเฮ้า ลุกขึ้นมาหยัง
<laughs> เออ
เจ้าตายแล้วเจ้าลุกขึ้นมาหยัง
ลูกโคโวนี่ติปู
ลุกขึ้นมาแล้วออกจากโลงมาเอง ลุกมายางเด้
โอ้
แล้วก็ยางมาหาปูนี่นะ ยางมาหาปูบ่เลยว่าเอาเจ้าออกมาหยังเจ้าตายแล้วเจ้าขึ้นไปอยู่มังเขา
เออ
โอ้ตายก็จิก็ออกปูสิเมียบ้านฉันอยากเมียบ้านหลายว่าซั่น
โอ้
บ่ได้อยู่บ้าน อยากเมียบ้านตายบ่ได้ตายอยู่บ้าน
อ่า ไปหาหาอยู่หากิน
หาอยู่หากินไปหาทำงานให้ได้บ่
ครับ
บ้านนี้รถหอบได้เสื้อผ้าใส่กระเป๋าเลยล่ะหอบอ้อเหยาะอยู่
อ๋อ
หอบคือคือยังฟงฟ้าวเด้
โอ
คือสิอยากเมียบ้านหลายเติบอยู่
้ โอ้อยากกลับบ้านคิดฮอดแห้ง
เฮ็ดจังได๋สิเมียบ้านได้ซะ หาผู้ใดเมียส่งก็บ่มี
โอ้
ในในในความฝัน
อ่า
แล้วบัดนี้อีกโลงหนึ่ง ผัดนอนตะแคงปิดฝาบ่ได้บ่ในศพศพนั้น
เออใหญ่ก็ใหญ่ใหญ่
ใหญ่มันมันสาสูงสูงเลยปากปากกับไอ้กระลง
ใหญ่ก็โล่ง สวดโล่งหมู่กูกมาเจ้
ส่วนลงมูกู้ ปิดก็บ่ได้
<laughs> โอ
มันเรามีสองมันบ่
้ ครับ
ผู้หนึ่งลุก ผู้หนึ่งนอน
อ่า
ศพมันก็ถือว่าคนตายหั่นล่ะ ถือว่าคนตายหั่นล่ะ
อืม
ก็เห็นชัดอยู่เพราะว่าได้เข้าไปในกฎคล้ายๆโกดังเก็บเพราะว่าบ่แม่นห้องห้องดับจิต
ครับ อืม
เป็นคือเต้นนี่เนาะ
เป็นสนาม
เออเต้นสนามเต้นสนามเก็บ
อืม
เป็นสีขาวหมด
อืม
แม้แต่ผู้ใต้ก็นุ่งขาว
โอ้เขาเจะเก็บเรียบร้อยแล้ว
เออผู้ใต้น่ะนุ่งขาวมานุ่งเสื้อขาว
ครับ
แต่ว่ากางเกงเป็นสีสีไอ้ สีค่ายเปียกบะขาม
มา
เออเปียกบะขามสุกนะ
อืมอืม
อ่าสีนั่นแหละกางเกงอันตัวหอบอันว่าถุงเสื้อถุงของ ก็สีขาว
ครับ
แล้วบัดนี้มีมีอีกหลายหลายคนอยู่ทั้งข้างปูนะ เฮ็ดจังได๋เฮาเมียส่งได้อยู่บ่ส่งบ่ได้แล้วซั่นเพิ่นว่า
อืม
หลายคนว่าส่งบ่ได้แล้วซั่น เอาตายแล้วที่เมียส่งกันได้จังได๋ซั่น โอ้อยากเมียบ้านหลายว่าซั่น
อ่า
คิดฮอดบ้านคิดฮอดครอบครัวว่าซั่น เมียเองก็บ่ได้บัดนี้
ครับ
เมียเองบ่ได้ ปู่กับบ่จักคมสิเว้าคือกันในฝันก็ได้
อืม
ปู่กับเมียส่งบ่ได้เด้อซั่นดอก
อ่า
ปู่กับมาเบิ่งมาเยี่ยมซื่อๆบอกนะในในฝันนะ
โอ้ ครับ
เราเราให้ แล้วเราฮ้องไห้ดิ
อืม
ว่าเราบ่ได้เมือบ่ได้เมือบ้าน
อ่ามีคนเมียส่ง
เบิ่งว่าเพิ่นส่งเราฮ้องไห้
ครับ
ให้ผู้ชาย ให้เนาะก็ให้ธรรมดาหรือว่าให้แบบ คือยังตกใจหลายดอก อาจสิเสียใจในธรรมดาเนาะ
อ่าอ่า
บ่แม่นแบบ ให้แบบ โมโหแฮงนะบ่แบบความความความกดดันแฮงนะ
อืมอืม
แต่ว่าคันคันเฮาตีเป็นเลขเนี่ยปู่ก็ตี
อ่า
ตีผู้ลงกะลงเนี่ยมันเป็นโลงศพเนาะ
มา
มันเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
กับเลขสี่ล่ะ
อ่า
ผู้ตายนี่เป็นผู้ชาย
อ่า
ที่เป็นหก
อ่าหก
อืม ตายกับศูนย์เนาะ
อืมอืมตายศูนย์นี่แล้ว
ก็ สี่หกศูนย์เนี่ย เอาสี่หกศูนย์ล่ะ คันตีไปนะ
อืม ร่วมสี่เหลี่ยมอยู่แล้ว
วงสี่เหลี่ยมอยู่เนี่ย
อืม
ผู้ผู้ผู้ตายเป็นผู้ชายกับหกศูนย์
ครับผม
มันลุกได้เขาก็ตายแล้วหั่นนะ คือมันลุกมาได้อยู่มันตายแล้ว
อ่า ลูกบ้าก็คือเป็นวิญญาณเนาะ
เป็นวิญญาณ
คิดว่าเป็นวิญญาณเพิ่นอยากมาขอความช่วยเหลือ
มันเป็นวิญญาณเป็นนั่น อืมแม่น
อ่าพากลับบ้านแน่
ตัวตีแม่นพากลับบ้านอยากกลับบ้าน
อ่า
ในฝันก็บ่ได้ถามว่า อันที่เอา เขาก็บ่ได้มาบอกโซ่บอกไอ้
อ่า
เลขดอก
อ่าคือ
เขาตีในความฝันดอก
อ่าอ่าแปลเอาครับผม
ตัวเลขเนี่ยแปล แปลเพราะว่ามันเป็นตองงวด
อืม
อันฝันก็พอดีลุกขึ้นมาก็ตีหนึ่งแล้ว
โอ้
ตีหนึ่งละ ลุกขึ้นมาก็พอดีพอดีฝันแล้ว ลุกมาเบิ่งนาฬิกา ตีหนึ่ง
อืม
ตีหนึ่งอันพันละเลยไปปันใดดอกตีหนึ่งหนึ่งนาทีหรือนี่ล่ะเบิ่งนาฬิกา
อ่าเป็นมือรุ่นแล้วเนาะปูเนาะ
เป็นมือรุ่นแล้วมือรุ่นแล้วเป็นมือ ผ่านหกทุ่มมาแล้ว
อืม
ก็เลยเข้าห้องน้ำทำธุระแล้วก็นอนต่อ เข้าห้องน้ำ
อืม
ปวดเบา ก็นอนต่อ
อืม
ก็บ่ฝันอีกหลับแล้วก็ได้
โอ้แล้วเลยเจ๊
ฝันซ้ำนั้นเออแล้วเลย ครับ ก็เลยมันมาสันนิษฐาน มาตีเบิงมาเปรียบเทียบเบิงกับเฮ้ยวิญญาณเนาะ
ครับ
วิญญาณเขา เฮ้ยเขาฝันตรงว่า
อื
เอาหกหกศูนย์ศูนย์หกขละ
ม อ่ะ
ตัวเด่นนั่นน่ะ ก็แต่ว่าสามตัวนี่เอาสี่ใส่ ก็ลงสี่
อืม
สี่เหลี่ยม
ครับ
เพราะว่ามันจะแจ้งไปก็ลงนี่
อืม
ก็ลงสี่เหลี่ยม สี่หกศูนย์ไปเลย สองตัวก็เฮ็ดเอา
อืม
ถ้าสองตัวก็ สองตัวเอาสี่ศูนย์หกศูนย์เนาะ
อืม
แม่นสี่ศูนย์หกศูนย์ล่ะกลับเอากัน
มันก็จะบ่มีเก้าศูนย์ที่เราบอกปู
บ่มี เก้าเนี่ยเอาเออปีนมานำเนี่ย
เออเพราะว่า
เนาะ มันหกกับเก้ากับบวนเปลี่ยนกันอยู่นี่นะ
ผู้ ผู้หนึงแต่แข้งนะปู
แต่แข็งนี่พูดหนึ่ง
เออนั่น
ศพหนึ่งแต่แข็งตาบดินเนี่ยตายแล้ว
นั่น นั่นเดี๋ยว
อันนั้นบดินบติ่งตายแล้วเอาขานอนแต่แข็งเอาขาไกลปากลงอยู่
อืม อืม
นั่นแหละ
อืม
กับบ่แม่นคำว่าแต่แข็งก็สิบ่ให้ปีนกลับไม่บอก
นั่นแหละแต่แข้งเนี่ย
เนาะ อืมแข็งได้ปีนกลับ
อืม เพราะ ฝาโลงเปิดแล้วเพิ่นนอนตะแคงแล้ว
ฝาลง อืมนอนตะแคงศพ
อืม
ศพนอนตะแคงเป็นศพคนนุ่ม
อ่า
อืม ถ้าศพที่ลุกขึ้นมาเป็นนั่นเป็น
อืม
คนไป เอิ้นผู้เฒ่าแล้วก็ได้
นะ
นอนบ่ล่ะ
ครับ
คนมันที่เข้าหกสิบแล้วล่ะเบิ่งเบิ่งหน้าตา
อืม
ก็เห็นชัดหน้าตาเห็นชัดอยู่ หางบ่รู้จักคนเด้
บ่จักไผ
บ่บ่รู้จักบ่จักว่าเป็นผู้ใด
อืม
หางเห็นหน้าคักหางบ่รู้จักว่าคนผู้นี้ ศพนี้เป็นผู้ใดบ่
อืม
มันบ่แม่นนั่นคนที่เขาเคยเห็นนะ
ครับผม อืม
เอาเอาเป็น ต้องงวดนี้เอาตัวนี้ไว้ก่อน
ก็ ต้องวัดปะ เนาะประมาณซ้ำนี้เนาะ
อืม แม่นแล้ววันที่สิบเอ็ดจังถามปูไหมบัด
ก็ อ่า
ปูเจเพิ่นสิเปิดให้อีกอยู่
อ
เพิ่นืสิเปิดให้อีกอยู่วันที่สิบเอ็ด
ม อ่า
อ่าในงวดวันที่สิบหกธันมาเมษา
อ่า อ่าพี่น้องเนาะ
ประมาณนี้
ชุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ ตัดออกให้เด้อพี่น้องเด้อ เนาะจังรอวันที่สิบเอ็ดอีกครั้งหนึ่งปู่เพิ่นจะให้ตัวใด เนาะให้รอติดตามไปพร้อมกันครับ เนาะอันนี้ปู่ห้วยจางเป็นเลขนิมิตครับผมเนาะสุดต่องวดเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อ่ะโศกๆมันๆครับผม อืมเอาพี่น้องนะแคปหน้าจอครับ ตัดได้ แค่นี้แหละพี่น้องเนาะ